สวัสดีครับผมกุ้งชานมคนนท์ครับเจ้า Toyota Corolla Cross 1.8 Sport ของผมมันแจ้งว่านะครับแบตเตอรี่กุญแจใกล้หมดเปลี่ยนแบตเตอรี่กุญแจด่วน เสียอีกแล้วครับพี่น้องครับใช้มาประมาณสัก1 ปีครึ่งกว่าๆเกินปีครึ่งแล้วนะตอนนี้ก็วิ่งมาสักประมาณ 53,300 กว่าโลแล้วใช้มาประมาณเกือบ2 ปีแล้ว นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนนะครับกุญแจ เปลี่ยนแบตเตอรี่กุญแจรีโมทว่าเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนแบบไหนแล้วมีวิธีการเปลี่ยนยังไงใช้แบตเตอรี่อะไรนะครับไอแบตเตอรี่ที่หมดเนี่ยนะครับมาเข้ามาชมกันครับผม
สนับสนุนวิดีโอโดย ร้านชานมคนนนท์กาแฟโบราณ เนตกาแฟ ชาไทย ชาเขียว และเครื่องดื่มต่างๆ ติดต่อ 0891613521
สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งชานมคนนท์ครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการเปลี่ยน แบตเตอรี่กุญแจรีโมทรถยนต์นะครับกับเจ้า Toyota Corolla Cross รุ่น 1.8 Sport ผมใช้มาประมาณสัก เกือบจะ 20 เดือนนะเกือบจะ 2 ปีละวิ่งไปประมาณสัก 50,000 กว่าโล ก็ส่งผลทำให้ไอ้เจ้าแบตเตอรี่ที่อยู่ในรีโมทอันนี้นะครับรีโมทอันนี้นี่ รีโมทของ Toyota Corolla Cross ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ก็ไม่เหมือน กับรถรุ่นเก่าๆรถรุ่นเก่าๆของ Toyota เขาจะเป็นรีโมทประมาณอย่างนี้ ประมาณของเขาก็จะประมาณอย่างนี้ แตกต่างกันเล็กน้อย แต่ 2 รุ่นนี้ก็ใช้แบตเตอรี่ไม่เหมือนกันนะใช้แบตเตอรี่ไม่เหมือนกันอันนี้ใช้เบอร์หนึ่งอันนี้เปลี่ยนไปแล้ว อันนี้หมดผมใช้มา12 ปีก็หมดไปประมาณสัก2 รอบ3 ชุดอะชุดแรกที่มากับรถเลยแล้วก็อีก2ชุดที่ผมใส่เข้าไปก็เปลี่ยนประมาณ3รอบในระยะ12 ปี12 ปีเจ้าวีโก้อันนี้นะส่วนเจ้าอันนี้1 ปีครึ่งกว่าๆหรือประมาณ20 เดือน หมดไปแล้ว1ล็อตแรก1รอบแรกจากโรงงานมา ดูเหมือนว่าเจ้ารีโมทตัวรุ่นใหม่ๆนี้จะใช้พลังงานแบตเตอรี่ได้มากกว่าเจ้า อย่างนี้อันนี้ เรียกว่าอะไร กุญแจ smart key มั้งน่าจะใช้คำว่า smart key ส่วนอันนี้ กุญแจ smart entry หรือยังไงนะครับผมข้อมูลผิดพลาดขออภัยด้วยซื้อมานานลืมๆใหม่ๆซื้อก็เก็บข้อมูลน่าดูเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเอาเป็นว่าอันเนี้ยมันจะมีคุณสมบัติอะไรมากมายจริงๆมันมีวิธีการปิดแบตเตอรี่ด้วยนะเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อน ดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไอ้เจ้าอันนี้จะต้องใช้แบตเตอรี่ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับอันนี้ผมไปหาซื้อได้ยี่ห้อนี้มาก็จะมีในร้าน Mr. DIY นะเซเว่นนะ Big C Big C Mini แล้วก็ Lotus Express หรือจะเป็นห้างใหญ่หรือร้านขายแบตเตอรี่ทั้งหลายนะครับ อันนี้เท่าที่ภาษาชาวบ้านก็น่าจะใช้คำว่า แบตเตอรี่ชนิดเม็ดกระดุมมาแล้วนะภาษาชาวบ้านนะแต่ภาษาศัพท์นี่เขาใช้คำว่าอะไรไม่รู้หรอกตอบไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้อะไร micro lithium cell ผมอ่านผิดป่ะไม่แน่ใจนะ ขออภัยถ้าอ่านผิดขออภัยอันนี้เป็นแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆนะครับแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆนี่ลักษณะแพ็กเกจของเขายี่ห้อไหนก็ได้ก็จะถ้าเป็นยี่ห้อ Panasonic นี่ก็จะเป็นแบรนด์ติดตลาดนิดนึง Panasonic หรือEnergizer อันนี้ยี่ห้ออะไรอะ Maxell อ่านผิดป่ะผมไม่มั่นใจในเรื่องของภาษาอังกฤษนะผมมีปัญหามากในเรื่องของภาษาอังกฤษ ช่างหัวมันเอาเป็นว่า ยี่ห้อไหนก็ช่างขอให้ได้เบอร์ CR 2032นะ2032เบอร์นี้นะยี่ห้อไหนก็ได้เอามาเปลี่ยนได้เดี๋ยวเรามาลองดูว่าวิธีการเปลี่ยนทำยังไงก่อนอื่นเราก็ต้องเอาลูกกุญแจตัวนี้ออกก่อน อึ๊บ เอาลูกกุญแจออก อันนี้ก็จะเหลือแต่ตัวรีโมทละ ตัวรีโมท วิธีการแกะ เราเอามืองัดตรงนี้ครับร่องที่เอากุญแจใส่เนี่ยร่องนี้เป็นร่องที่เขาเอากุญแจใส่เนี่ยร่องที่เอากุญแจใส่เงี้ยนะ ร่องเนี้ย เราเอามืองัดตรงนี้เลยครับ ใช้มืองัดตรงนี้เลย อึ๊บนี่หลุดแล้วง่ายๆครับไม่ยาก ก่อนคุณจะงัดนี่คุณก็หาถ่านนี่อันนี้ผมมีถ่านนะนี่เห็นไหมเห็นถ่านไหมผมใช้ถ่านมาลองก็ป้องกันการกระเด็นการหล่นการหาย ชิ้นส่วนเขามีเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับไอ้พวกปุ่มรีโมทอะไรพวกนี้ปุ่มพวกนี้ก็อาจจะหลุดได้นะเราก็ระมัดระวังนิดนึงนาน นี่ครับ แบตเตอรี่ไอ้ของเดิมกับติดรถมาเนี่ยเขาจะใช้เบอร์เดี๋ยวผมขยายให้ดู ขอใช้ Panasonic CR 2032ตรงกันครับ CR 2032ตรงกันครับอย่างนี้ใช้งานด้วยกันได้ต่างยี่ห้อช่างหัวมัน ต่างยี่ห้อช่างหัวมัน วิธีการแกะ เราก็พยายามหามุม ผมหามุมไหนน่าจะเป็นมุมนี้นะน่าจะเป็นมุมที่สามารถงัดได้ด้านข้างนี่มัน ไม่มีมุมให้งัด น่าจะเป็นตรงนี้แหละ งัดตรงนี้ อย่าใช้โลหะอะไรมางัดนะให้ใช้พวกไม้หรือเล็บอะไรอย่างเงี้ยงัดออกแล้ว แบตเตอรี่นี่ไม่ควรวางคว่ำนะอันนี้มันเป็นโลหะมันอันนี้มันเป็นโลหะมันสามารถให้กระแสไฟมันวิ่งผ่านได้เดี๋ยวมันจะช็อตเดี๋ยวจะไหม้เราจะระเบิดจะอันตรายอะไรเงี้ยให้วางหงายครับ ตรงกลางนี่มันขั้วหนึ่งขอบนี่อีกขั้วหนึ่งเพราะนั้นถ้าเราเอาวางลงไปมันอาจจะสัมผัสขั้วเดี๋ยวจะช็อตก็วางหงาย วางหงายไปนะครับแยกไปไกลๆแยกไปไกลๆเลยออกไปนอกจอเลยเดี๋ยวผมเผลอเลอวางสลับไปสลับมาก่อนอื่นเราก็ทำความสะอาด มันจะมีพวก คราบอะไรต่อมีอะไรตรงรอยต่อ ใช้เล็บขูดๆก็ดูค่อนข้างจะสะอาดอยู่นะนี่เห็นไหมตอนนี้มีฝุ่น ตรงนี้มีฝุ่นด้วย ตรงรูกุญแจ ทำความสะอาดเดี๋ยวหัวไปเอาแปรงดีกว่า ไหนๆก็เปิดมาแล้วทำความสะอาดมาสักหน่อย แปรงนี้ก็ หาซื้อง่ายๆครับ Mr. DIY ผมเน้นถูกเขาว่า <laughs> ใช้งานได้อยู่ ก็โอเค ดูเอี่ยมขึ้น ปัดเอาฝุ่นออกนะไม่ใช่ปัดเพิ่มฝุ่นเข้าไปนะ ลืมมาแล้วทำความสะอาดเขาสักหน่อย ปีกว่าจะ2 ปีแล้วก็เริ่มมีคราบสิ่งสกปรกเกิดขึ้นบ้างละ เอาละ คราวนี้เดี๋ยวผมจะ แกะแบตเตอรี่แล้วนะ อึ๊บ อุ้ยปิดตรงนี้เลย อึ๊บ แกะให้ดีนะพวก ใครที่ซื้อมาแล้วระวังเดี๋ยวจะกระเด็นหล่นหายยากนะ แล้วก็เอาใส่เข้าไปในนี้เลย ใส่เข้าไปตะแคงจะเห็นไหม เสร็จเรียบร้อย แค่นี้เอง แล้วอันเนี้ย มันจะมีเพื่อนๆลองสังเกตเนี่ยเขาจะมีรอยเว้า เขาจะแบบไม่เท่ากันตรงนี้นะส่วนตรงนี้เขาจะตรงแล้วก็ดูอันนี้มีรอยเว้าเราก็ใส่เข้าไป ง่ายๆแค่นี้เอง ส่วนนี้เราก็เอามาประกบ ดูสังเกตให้ดีว่ามันจะตรงไหม หลังจากนี้ก็ออกแรงบีบเข้ากัน ชึบ ดูเหมือนจะยาก ประกบ ทุกทิศทุกทาง ทุกทิศเข้าที่แล้วทดลองกดดูได้ดังไหม โอเค โอเคได้ยินเสียงรถแล้ว ง่ายๆ หลังจากนี้ก็เสร็จสับ ประกอบเข้าไปก็จะเสร็จ อันนี้ของผมก็จะมี ใช้คำว่าอะไรถุงกุญแจดีกว่าไหมใช้คำว่าถุงกุญแจ ก็จะดูถนอมกุญแจไปได้อีกสักหน่อยหนึ่ง แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบมันก็จะเกะกะใหญ่ใหญ่เททาไปสักหน่อยอันนี้จะเป็นพวก กุญแจล็อกอื่นๆที่เกี่ยวกับตัวรถนะครับตัวล็อกพวงมาลัยล็อกขา กุญแจบ้านด้วย เพจหรือจะเป็นห้างใหญ่หรือร้านขายแบตเตอรี่ทั้งหลายนะครับ อันนี้เท่าที่ภาษาชาวบ้านก็น่าจะใช้คำว่า แบตเตอรี่ชนิดเม็ดกระดุมมาแล้วนะภาษาชาวบ้านนะแต่ภาษาศัพท์นี่เขาใช้คำว่าอะไรไม่รู้หรอกตอบไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> อันนี้อะไร micro lithium cell ผมอ่านผิดป่ะไม่แน่ใจนะ ขออภัยถ้าอ่านผิดขออภัยอันนี้เป็นแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆนะครับแบตเตอรี่ก้อนเล็กๆนี่ลักษณะแพ็กเกจของเขายี่ห้อไหนก็ได้ก็จะถ้าเป็นยี่ห้อ Panasonic นี่ก็จะเป็นแบรนด์ติดตลาดนิดนึง Panasonic หรือEnergizer อันนี้ยี่ห้ออะไรอะ Maxell อ่านผิดป่ะผมไม่มั่นใจในเรื่องของภาษาอังกฤษนะผมมีปัญหามากในเรื่องของภาษาอังกฤษ ช่างหัวมันเอาเป็นว่า ยี่ห้อไหนก็ช่างขอให้ได้เบอร์ CR 2032นะ2032เบอร์นี้นะยี่ห้อไหนก็ได้เอามาเปลี่ยนได้เดี๋ยวเรามาลองดูว่าวิธีการเปลี่ยนทำยังไงก่อนอื่นเราก็ต้องเอาลูกกุญแจตัวนี้ออกก่อน อึ๊บ เอาลูกกุญแจออก อันนี้ก็จะเหลือแต่ตัวรีโมทละ ตัวรีโมท วิธีการแกะ เราเอามืองัดตรงนี้ครับร่องที่เอากุญแจใส่เนี่ยร่องนี้เป็นร่องที่เขาเอากุญแจใส่เนี่ยร่องที่เอากุญแจใส่เงี้ยนะ ร่องเนี้ย เราเอามืองัดตรงนี้เลยครับ ใช้มืองัดตรงนี้เลย อึ๊บนี่หลุดแล้วง่ายๆครับไม่ยาก ก่อนคุณจะงัดนี่คุณก็หาถ่านนี่อันนี้ผมมีถ่านนะนี่เห็นไหมเห็นถ่านไหมผมใช้ถ่านมาลองก็ป้องกันการกระเด็นการหล่นการหาย ชิ้นส่วนเขามีเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับไอ้พวกปุ่มรีโมทอะไรพวกนี้ปุ่มพวกนี้ก็อาจจะหลุดได้นะเราก็ระมัดระวังนิดนึงนาน นี่ครับ แบตเตอรี่ไอ้ของเดิมกับติดรถมาเนี่ยเขาจะใช้เบอร์เดี๋ยวผมขยายให้ดู ขอใช้ Panasonic CR 2032ตรงกันครับ CR 2032 ตรงกันครับ อย่างนี้ใช้งานด้วยกันได้ ต่างยี่ห้อช่างหัวมัน ต่างยี่ห้อช่างหัวมัน วิธีการแกะ เราก็พยายามหามุม ผมหามุมไหน น่าจะเป็นมุมนี้นะ น่าจะเป็นมุมที่สามารถงัดได้ ด้านข้างนี่มันไม่มีมุมให้งัด น่าจะเป็นตรงนี้แหละ งัดตรงนี้ อย่าใช้โลหะอะไรมางัดนะ ให้ใช้พวกไม้หรือเล็บอะไรเงี้ย งัดละออกแล้ว แบตเตอรี่นี่ไม่ควรวางคว่ำนะ อันนี้มันเป็นโลหะมันอันนี้มันเป็นโลหะมันสามารถให้กระแสไฟมันวิ่งผ่านได้ เดี๋ยวมันจะช็อต เดี๋ยวจะไหม้ เราจะระเบิด จะอันตรายอะไรเงี้ย ให้วางหงายครับ ตรงกลางนี่มันขั้วหนึ่ง ขอบๆนี่อีกขั้วหนึ่ง เพราะนั้นถ้าเราเอาวางลงไปมันอาจจะสัมผัสขั้ว เดี๋ยวจะช็อตก็วางหงาย วางหงายไปนะครับ แยกไปไกลๆ แยกไปไกลๆเลย ออกไปนอกจอเลย เดี๋ยวผมเผลอเลอวางสลับไปสลับมาก็หรือก็ทำความสะอาด มันจะมีพวก คราบอะไรต่อมีอะไรตรงรอยต่อ ใช้เล็บขูดๆก็ดูค่อนข้างจะสะอาดอยู่นะอันนี้เห็นไหมตอนนี้มีฝุ่น ตรงนี้มีฝุ่นด้วย ตรงรูกุญแจ ทำความสะอาดเดี๋ยวหัวไปเอาแปรงดีกว่า ไหนๆก็เปิดมาแล้วทำความสะอาดมันสักหน่อย แปรงนี้ก็ หาซื้อง่ายๆครับ Mr. DIY ผมเน้นถูกเพราะว่า <laughs> ใช้งานได้อยู่ ก็โอเค ดูเอี่ยมขึ้น ปัดเอาฝุ่นออกนะ ไม่ใช่ปัดเพิ่มฝุ่นเข้าไปนะ ลืมมาแล้วทำความสะอาดเขาสักหน่อย ปีกว่าๆจะ2 ปีแล้ว ก็เริ่มมีคราบสิ่งสกปรกเกิดขึ้นบ้างละ เอาละ คราวนี้เดี๋ยวผมจะ แกะแบตเตอรี่แล้วนะ อึ๊บ อุ้ยปิดตรงนี้เลย อึ๊บ แกะให้ดีนะพวก ใครที่ซื้อมาแล้วระวังเดี๋ยวจะกระเด็นหล่นหายหายากนะ แล้วก็เอาใส่เข้าไปในนี้เลย ใส่เข้าไปตะแคงจะเห็นไหม เสร็จเรียบร้อย แค่นี้เอง แล้วอันเนี้ย มันจะมีเพื่อนๆลองสังเกตเนี่ยเขาจะมีรอยเว้า เขาจะแบบไม่เท่ากันตรงนี้นะส่วนตรงนี้เขาจะตรงแล้วก็ดูอันนี้มีรอยเว้าเราก็ใส่เข้าไป ง่ายๆแค่นี้เอง ส่วนนี้เราก็เอามาประกบ ดูสังเกตให้ดีว่ามันจะตรงไหม หลังจากนี้ก็ออกแรงบีบเข้ากัน ชึบ ดูเหมือนจะยาก ประกบ ทุกทิศทุกทาง ทุกทิศเข้าที่แล้วทดลองกดดูได้ดังไหม โอเค โอเคได้ยินเสียงรถแล้ว ง่ายๆ หลังจากนี้ก็เสร็จสรรพ ประกอบเข้าไปก็จะเสร็จ อันนี้ ของผมก็จะมี ใช้คำว่าอะไรถุงกุญแจดีกว่าไหมใช้คำว่าถุงกุญแจ ก็จะดูถนอมกุญแจไปได้อีกสักหน่อยหนึ่ง แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบมันก็จะเกะกะใหญ่ใหญ่เทอะทะไปสักหน่อยอันนี้จะเป็นพวก กุญแจล็อกอื่นๆที่เกี่ยวกับตัวรถนะครับล็อกพวงมาลัยล็อกขา หลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็ไปเข้ารถ ลองดูซิว่าสตาร์ทรอบนี้ จะมี ข้อความเตือนไหม อึ๊บ ปิดประตูสะดังเลย เดี๋ยวดูนะว่าจะมีข้อความเตือนไหม อ้าวไม่ทันเอาไหม จะมีไหม ไม่มีแล้วเห็นไหมครับไม่มีแล้ว ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่สมบูรณ์แบบมันจะมีช่วงหนึ่งช่วงที่เราดับเครื่องพอดับเครื่องแล้วเดี๋ยวเขาจะมีสัญญาณเตือนว่า แบตเตอรี่กุญแจรีโมทใกล้หมดแล้วอะไรเงี้ยลองดับเครื่องดูลองดับเครื่องจะมีไหม ไม่มีแล้วเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย ไม่มีมา เตือนแล้วอันนี้ก็สะดวกเราแล้วครับเรียบร้อยครับ การเปลี่ยนกุญแจรีโมทรถยนต์ Toyota Corolla Cross จากผมกุ้งชานมคนนนท์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมถ้าว่างเว้นยังไงก็แล้วแต่มากินกาแฟที่ร้านตลาดน้ำบางคูรัตนะครับตลาดน้ำบางคูรัตชื่อร้านกาแฟว่าชานมคนนนท์นี่คือชื่อร้านแต่เมนูเด็ดของร้านก็คือกาแฟหอมมันกาแฟโคตรดีดหรือกาแฟโบราณหรือจะมากินโอยัวหรือจะมากิน โอยัวแล้วก็มีอะไรอีกนะ จัมบะ โอเลี้ยงจัมบะคุณลองมาดูว่าโอเลี้ยงจัมบะร้านผมเป็นยังไงนะครับเชิญได้นะครับที่วันเสาร์วันอาทิตย์ตลาดน้ำบางคูรัตนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย